สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนปั้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้จะเป็นดินเกาหลีนะคะหรือว่าจะเป็นคล้ายๆดินเบานั่นเองนะคะถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามมาดูกันเลยค่ะนี่ค่ะวันนี้เรามาเป็นเซตเลยนะคะจากเพจดินเกาหลีแมวดำดำเพจพี่เต้เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นเซตเลยเนาะเซตก็ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะคะหรือว่าน้องๆสามารถที่จะซื้อเป็นแม่สีก็สามารถซื้อได้เนาะนี่นะคะดินเกาหลีก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากดินอบอย่างสิ้นเชิงค่ะจะพูดเลยเนาะเพราะว่ามันจะมีความหนึบหนึบยืดยืดนะคะอันนี้นะก็ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยเราต้องเอาดินออกมาดูแลด้วยนะมายืดยืดนะคะเขาก็มีวิธีดูแลดินมาให้ด้วยนะคะน้องๆก็ลองอ่านดูนะถ้าสมมุติว่าใครที่ซื้อไปเนาะแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาแถมให้นะในเซตนะจะมีตัวกรีดดินให้ด้วยค่ะในเซตอย่างนี้เลยสีที่แถมให้นะคะสีดินมีทั้งหมดสิบหกสีนะคะก็สิบหกสีด้วยกันถ้ายังไงวันนี้เราจะมาลองปั้นถ้วยน้ำชากันดูค่ะเป็นถ้วยน้ำชาคัพเค้กนะคะถ้ายังไงเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำดินสีขาวนะคะเอาออกมานวดดินก่อนใช้ทุกครั้งนี่ค่ะมันจะเป็นยืดๆอย่างนี้สนุกมากเลยค่ะ
Okay. Yes. Okay. Okay. Okay.
<laughs> มานวดให้ดินน่ะเขาเข้ากันนะแล้วก็ถึงค่อยปั้นนะแต่ถ้าเราเอาออกมาแล้วเราขี้เกียจใส่ถุงเราก็หาอะไรครอบไว้ก็ได้นะคะอย่างเช่นถ้วยคัพเค้กของเรานี่ค่ะเราก็จะครอบเอาไว้เก็บดินไว้ได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำตัวกากันก่อนนะน้องๆจะเห็นว่าเอ๊ะมันตั้งได้ยังไงใช่ไหมมาเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคกันค่ะ
Yes. Okay. Yes.
ทำให้เขาเป็นยาวๆนะคะแบบนี้ค่ะ
Okay.
นี่ค่ะพอได้ยาวๆแบบนี้นะคะให้เราใช้ใบมีดนะคะกรีดเข้ามาแบบนี้ก่อนเลยเห็นไหมจะมีรูปทรงประมาณนี้ใช่ไหม
Cut. Okay.
แต่เวลาเรากรีดนะเรากรีดกลับกลับหลังอีกฝั่งหนึ่งค่ะโอเค
Cut.
แบบนี้ดีมากนี่ค่ะพอเราได้มาเป็นแบบนี้นะเราก็เสียบลวดลงไปนะคะ แล้วก็หักตรงนี้ลงมาค่ะ
Yes.
ส่วนอันนี้หักขึ้นไปนิดนึงแบบนี้นะคะพักไว้ก่อนค่ะเราก็เอาดินมานวดให้เป็นกลมๆค่ะ
Okay.
นี่ค่ะกลมประมาณข้อหนึ่งนี่นะเราก็เสียบเข้าไปค่ะ ได้กาน้ำร้อนมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะหาอะไรมากดให้เขาบุ๋มลงไปค่ะ
Yes.
แบบนี้พักไว้ก่อนค่ะเราก็จะทำให้เขาเป็นเส้นๆนะคะแหลมๆแบบนี้ตัดเขาค่ะ
Okay. Cut.
นี่ค่ะแปะลงไปแบบนี้ค่ะให้เขาโค้งแล้วก็แปะติดอย่างนี้
Set up.
นี่ เอากลมๆเล็กๆนะคะ แปะด้านบนค่ะเป็นที่เปิดฝา
Okay.
นี่ค่ะ ดีมากเลย เสร็จแล้วอันนึง ต่อไปเราก็จะมาทำถาดรองเขานะ เอาตัวนี้ปั๊มเลย อันนี้พี่พาอะแดปเอาใช้ท่อ พี วี ซี นะ <laughs> เอามาทำให้เขาได้ขนาดเนาะ ไม่ต้องไปซื้อ เวลาเราจะเอาดินขึ้นมาดินเขาจะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนิ่มมากนะคะ ต้องค่อยๆค่ะ ไม่งั้นมันจะเสียรูปได้เห็นไหม มันก็จะเสียรูปทรงแล้วก็จับๆเขานิดนึงค่ะ ตัวนี้เป็นถาดรองนะปึ๊บ โอ้โห ได้แล้วหนึ่งอย่าง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราปั้นดินเป็นกลมๆค่ะ แล้วก็กดเขาไม่ให้เขาแบนมากนะคะ
Okay.
นี่แบบนี้หมุน แล้วก็นำหลอดชาไข่มุกมาตัดให้เขาสั้นๆค่ะ กดแบบลงไป นี่ค่ะ ค่อยๆดันเขาออกมานะ
Yes.
โอ้ เราได้แบบนี้นะคะ เราจะมาทำถ้วยน้ำชาเล็กกันค่ะ หมุนๆเขานิดนึงอย่างนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้จิกเขาเข้าไปค่ะ ให้เขาเป็นรูเข้าไป ค่อยๆขยายรูเขาเข้าไปเรื่อยๆ โดยการหมุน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 แบบนี้ค่ะ นี่ได้แล้วหนึ่งใบแบบนี้นะคะ เป็นแก้ว ทำทั้งหมดสองใบเนาะ เราก็จะมาทำหูจับเขาเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยการที่แปะอย่างนี้
Okay.
อ้อมกลับมาค่ะ มาติดอีกฝั่งนึงแบบนี้นะคะ หูจับ อย่าลืมทำถาดรองเขาค่ะ กดให้เขาแบนๆ ใช้อันนี้กิ้งนิดนึง แล้วก็ใช้ตัวนี้กดลงไป นี่ นี่ค่ะ เป็นที่รองแก้ว ขั้นตอนต่อไปทำจานนะคะ ทำให้เขาเป็นแบนๆเหมือนกันค่ะ
Okay.
แต่ว่าจะกว้างกว่านะ จานใบใหญ่ๆนี่ แล้วก็จะได้เป็นแบนๆแบบนี้ใช่ไหม เราก็จับเลยค่ะ
Yes.
จับให้เขาเป็นรอยบุ๋มลงไปค่ะ หรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ช่วยให้เขาเป็นรอยนิดนึงก็ได้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะเหมือนมากยิ่งขึ้นถูกไหมคะ ต่อไปเราก็จะมาทำมากะลองค่ะ ลูกเล็ก เราจะทำเป็นหลากสีก็ได้ หรือจะทำเป็นมากะลองสีเดียวก็ได้นะคะ พี่พาทำเป็นสีลุ้งเนาะ มันก็เลยจะใช้ทั้งหมดแปดสี ใช้ทุกอันเลย เดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งชิ้นนะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้เราใช้สีหนึ่งนะคะ ที่เราต้องการนะ มาหั่นครึ่งค่ะ แบบนี้
Okay.
เราไม่ต้องทำชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นของจิ๋วเนาะ มันก็จะเล็กเล็กนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ มาปั้นเป็นกลมๆ ให้ทั้งสองอันเท่ากัน ใช้มือกดปุ๊บ มันจะเป็นงองอขึ้นมาเองเลยค่ะ นี่ค่ะ กด กดแค่หนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วใช้ดินสีขาวนะคะ กลมๆยังไม่ต้องกดค่ะ หยิบอันนี้ขึ้นมา แปะดินสีขาวลงไป หยิบมากระลองอีกชิ้นมา แปะดินสีขาวลงไปพร้อมกันแบบนี้ และใช้มือกดลงไปค่ะ มันก็จะได้ตัวมากระลองแบบนี้แล้วค่ะ เห็นไหม ทำอย่างนี้ค่ะให้ครบทุกสีเลยค่ะนี่นะคะมากะลองของเราพร้อมแล้วถ้าดินเขาแห้งเกินไปนะเราสามารถใช้กาวเนาะค่อยๆทาเขาได้ค่ะเป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดาเลยแต่ถ้าเราปั้นใหม่ๆเลยเนี่ยเราไม่ต้องใส่กาวก็ได้นะคะแล้วก็เรียงไปเอาอันสวยๆไว้ข้างนอกค่ะให้เขาเห็นเนื้อมากะลองชัดๆแบบนี้เนาะ
Okay.
ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวโกโก้ร้อนกันนะคะโดยการใช้ตัวยาวๆแบบนี้ให้เราคิดว่ามันต้องยาวประมาณนี้เนาะทำให้เขาแบนนิดนึงค่ะ ตัดทิ้งไปถ้ายาวเกินเนาะแบบนี้ค่ะพันนะคะตัวที่เราทิ้งไว้ตรงนี้ นี่ค่ะให้เขาเป็นเกลียวๆแบบนี้นะพักไว้ค่ะ
Yes.
ส่วนตัวนี้ที่เหลือนะเราใส่เข้าไปในแก้วเลยค่ะ ทำให้เขาเป็นคล้ายๆกลมๆลีๆนิดนึงแล้วก็เสียบเข้าไปในแก้วค่ะให้รู้ว่ามีน้ำโกโก้ร้อนอยู่เต็มถ้วยนะคะ ใส่เข้าไปค่ะกดลงไปนี่เต็มเต็มถ้วยเห็นเปล่า สองอันเต็มแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะเสียบลวดนะคะกับตัวนี้ลงไปเลยให้มันกลางๆเลยนะคะเสียบแบบนี้ทะลุลงไปข้างล่างแบบนี้เสียบเข้ามาถึงโกโก้ร้อนปั๊บเขาให้แบบนี้ว่าเขาแบบว่าเทราดมาจากตรงนี้จริงๆถูกไหมคะ นี่ค่ะขั้นตอนต่อไปนะเราก็จะใช้ถ้วยคัพเค้กเป็นถ้วยกระดาษธรรมดาเลยนะคะซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่นะ
Okay.
เอาดินน้ำมันนะคะซึ่งมีราคาถูกกว่าแล้วก็มีน้ำหนักที่หนักนะคะใส่ลงไปในถ้วยคัพเค้กค่ะเราก็จะทำการวัดนะเอาตัวครอบของเรามาวัดให้มันพอดีถ้วยคัพเค้กแบบนี้ใช่ไหมคะโอเคอย่างเงี้ยพอดีแล้วเราก็จะใช้ตัวครอบเนี้ยเป็นตัวกำหนดใช้ดินสีที่เราต้องการนะกดลงไปค่ะ ให้เขาเป็นหน้าของคัพเค้กนะคะลองทาบดูค่ะว่าพอดีหรือเปล่าพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะให้เราวัดว่าตรงเหล็กเราเนี่ยมันพอดีหรือเปล่านะคะเพราะเราจะเสียบลงไปถ้ามันยาวไปเราก็ใช้ครีมตัดออกไปเลย
Yes.
นี่แบบนี้พอได้แล้วใช่ไหมคะให้เราเสียบลงไปค่ะให้มันริมริมนิดนึงนี่นะคะตอนจะเสียบนะจะให้ดูมุมกล้องชัดๆเนาะแบบนี้ค่ะเสียบลงไปให้ตรงๆแบบนี้เนาะเสียบ อือนี่ค่ะให้เขาฝังลงไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะนี่ค่ะตัวน้ำชามันก็จะลอยอยู่อย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่มะกะลองลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็พร้อมถ้วยน้ำชาอีกถ้วยหนึ่ง นี่แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะคะถ้าเราจะเพิ่มความแพงเขาขึ้นไปอีกหน่อยเนาะเราก็สามารถที่จะใช้สีทองนะคะป้ายป้ายเข้าไปที่ขอบได้เหมือนกันนะคะขอบจานหรือว่าขอบถ้วยเนาะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Papapha ก็ทำเป็นสองชิ้นเลย อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นสีขาวค่ะ อันนี้เป็นถ้วยสีชมพู น้องเกดมาบีบค่ะ <laughs> ดูสิ ก็คือด้วยความเห็นลอยๆ เขาก็แอบตกใจแล้วเขาก็เลยเห็นแบบอยากจะบีบให้น้ำมันไหลลงมาอีกมั้ง <laughs> อันนี้ตัวมากะลองนะคะ นี่มากะลองหลากสีค่ะ นี่ตัวนี้ยังไม่แห้งนะ ต้องทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ ถึงจะแห้งนะตรงนี้นะ เห็นปะ
Okay.
หมุนดูรอบๆค่ะ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะ แล้วถ้าสนใจดินแบบนี้นะ สามารถหาซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand หรือว่า ไลน์ แอด Papapha นะคะ หรือว่าจะซื้อที่ร้านเพจดินเกาหลีราคาถูกร้านพี่เต้ได้เลยนะคะ แมวดำๆนั่นเองเนาะ ก็หาซื้อกันได้เนาะถ้าใครมีอยู่แล้วนะ
Okay.
ก็สามารถนำมาปั้นแบบนี้ได้นะ ว่าฝึกปั้นกันนะคะ ฝึกข้อมือกันค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Pa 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 pa.